แต่ในการก็มามามาดัดแปลงเอา
เออ
ก็ดูแล้วผูกให้พี่นพโรยโรยตัวลงมาคิดดูดิผูกแน่นปะล่ะ
เออตกตุ๊บเลย
ไม่มีตก
เอวเอวเอวแทบขาด
อันนี้โบสอนไว้อ่ะพี่นพพูดข้างนู้นโบสอนไว้ยังไง
เนี่ย
ต้องให้โบมาทำเองเลย
ตึ๊บเดี๋ยวนะ
เนี่ยเนี่ยโบจะโบสองเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมา
โบไปตีพึ่งให้ดูที่โบ
<laughs> ตัวเมียต่อยหูตัวผู้ต่อยตากระถาผมจำไว้เลยนะ
อ่าลูกกูมีน้ำอาบไหมเนี่ยนั่งแบบเต็มที่แล้วเนี่ย
รอดหมดอะ
อ่างเลย อ่างเลย ดู
ไงก็โบก็นึกถึงลูกนะลูกเป็นคนนอนนะแน่นๆหน่อยโบ
สายนู้นมันหย่อนไปนู่นนะ
ให้ตกต่ำๆหน่อย
แบบไม่หย่อนให้โบ
เออยังไงยังไงโบ
สายทางนู้นมันหย่อน
อย่าลีลาธุรการวะอะไรนะโบบอก
โบไม่ชอบ
โบลูกนอนนะโบ
โบไม่ชอบ
โบไม่ชอบ
อันนี้นะ
ถ้าลูกตกลงมาโบจะหัวแตกอ่ะโบ
เอาละ
อ่าแจ๋ว
ลูกนอนได้สบาย
ส้มขึ้นทดลองก่อนถ้าส้มนอนได้ก็
โบ
ลูกนอนได้อะ
เสาบ้านเขาหักว่ะ
<laughs>
ห้ามเนี่ยลูกผมไปจับหมีได้ไงมาเนี่ย ใส่ห้องแล้วเรียบร้อยแล้ว
ทางแอวมันเอามาให้เด็กน้อยมันเล่น
หมีมัน หมีมันยกมาจากรถ
ของเล่นมัน
เอาแน่นๆหน่อย
แต่ข้องกับของใครก็ไม่รู้
แน่นๆหน่อยโบ้ลูกนอนนะ
สูงไปนะ สูงอ่ะ
ยังกลัวสูงไปกลัวลูกร่วง โบก็ไม่ตั้งใจไง โบก็ไม่มั่นใจในการผูกของตัวเองไง
แต่คนเนี้ยห้ามขึ้นนอนเด็ดขาดคนนี้
เกาดาก
ทองขาด
อันนี้จัมโบ้หนึ่งเนี่ยจัมโบ้หนึ่ง
แล้วเนี่ยจะ
ไป เรียบร้อยเสร็จ
อ้าวเราให้มันนี่นะมันเอาหมีมันออกมาได้
เอาล้วงเข้าไป เออดึงขึ้นมา